สวัสดี FC และท่านผู้ชมค่ะ เจอกันกับแอดมินเจซีวันเสาร์ที่ 25 มกราคม พ.ศ. 2568 แล้วเนาะค่ะ เผลอแป๊บเดียวค่ะท่านผู้ชม เลขใกล้จะออกอีกแล้วเนาะค่ะ งวดหน้าเนาะค่ะ ออกตรงกับวันเสาร์ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดมินกะลงแนวทางหลักหน่วยบนให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเพราะว่างวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชม เหลือจากดับ 6 กับ 9แอดมินไปตัด 9 ออกเหลือ 6 ตัวเดียวเนาะค่ะโอ้ยก็เสียใจค่ะท่านผู้ชม เอาสู้กันไหมเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้แอดมินมั่นใจเด้อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าสูตรคู่คี่เพิ่นชนกันทั้งสองสูตรเนาะค่ะ สูตรคู่คี่หลักหน่วยผิดถ้าผิดแล้วเพิ่นก็อาจจะกลับมาเดินแอดมินก็ยังใส่ต่อเพราะว่าเป็นสูตรระยะยาวเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่ก็คือผลรางวัลงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะออก 807 779 มาหลายค่ะท่านผู้ชมเลข 7 เนาะเลข 9แอดมินก็ได้อยู่เด้อค่ะ 79 เพราะว่า สูตรคำนวณแอดมินได้ 76 เนาะค่ะก็เลยกลับหัวเป็น 79 ค่ะซื้อบนซื้อล่างไว้เนาะค่ะท่านผู้ชมเอาสู้ต่อไปค่ะท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะสำหรับหลักร้อยงวดที่ผ่านมาแอดมินคำนวณไว้เนาะค่ะเนี่ยวันที่ 17 มกราคมแต่ว่าแอดมินบ่ได้ใส่สูตรระยะยาวค่ะท่านผู้ชมว่ามันหลุดเนาะค่ะ สูตรคู่คี่เพิ่นก็ถูกค่ะ ชนที 579 เนาะค่ะ ชนกัน 4 สูตร ออกที่ 779 มาถึง 7 มาถึง 9 เนาะค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมาอันนี้เป็นของเก่าเด้อค่ะแอดมินคำนวณ แต่ว่าแอดมินไปเอาระยะสั้นตัวเดียวเอา 3 เนาะค่ะปัดไปลงล่างซ้ำแม่เนาะค่ะท่านผู้ชม คืองวดก่อนค่ะ5กับ 1ก็ไปลงล่างทั้ง2ตัวเนาะค่ะงวดนี้ 3ก็ไปลงล่างอีก แต่ว่าเลขล่างกลับขึ้นบนค่ะท่านผู้ชมคำนวณได้ 76 เนาะค่ะไปออก 79 เอา สูตรร้อยมาลัยหลัก 10 เนาะค่ะงวดที่ผ่านมากะเข้าที่ 7 ตรงๆเนาะค่ะนี่สูตรร้อยมาลัยงวดนี้แอดมินก็คำนวณไว้แล้วเดี๋ยวจะมาลงให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะก็ให้เบิ่งไปก่อน หลักร้อยคู่คี่งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะนี่ได้เลข 3 เป็นเลขคี่ก็ถูกมา24 งวด 24 งวดนี่ผิดไป 4 งวดค่ะท่านผู้ชมถูก 20 งวดกันนารุ่นเนาะค่ะสำหรับสูตรคู่คี่หลักร้อยแอดมินคำนวณแล้วงวดนี้ก็ได้เป็นเลขคี่เนาะค่ะแต่ว่า 3 ตัวกับแอดมินจะเน้นๆเอาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวขอสรุปให้แน่ใจก่อนงวดนี้ก็จะมาลงหลัก หน่วยให้ก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับสูตรหลักสิบค่ะท่านผู้ชมนี่ ตัวรอง5 6 7เนาะค่ะว่าแอดมินไปตัดคู่ขี้ค่ะท่านผู้ชมเป็นเลขคู่เนาะค่ะเลขเด่น4กับ6ค่ะแต่ว่ามาตัวรองเนี่ยค่ะ ถูกที่7นี่นะคะท่านผู้ชม ผลรางวัลออก7 7 9เนาะค่ะเอา ออก2 3ลางค่ะ ถูกตัวรองเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ หลักหน่วยค่ะท่านผู้ชม หลักหน่วยดูนี่ก่อนเนาะค่ะ ดูสูตรดับก่อนค่ะท่านผู้ชม นี่เหลือจากดับเนาะค่ะ6กับ9ค่ะ ดับเอาอยู่อีหลีค่ะท่านผู้ชม เหลือจากดับ6กับ9หลักหน่วย งวดนี้เนาะค่ะนี่ท่านผู้ชมแอดมินกับคำนวณให้ในนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะเขียนให้เนาะค่ะว่าเพิ่นดับตัวใดแน่ แอดมินก็จะสรุปให้ในนี่เลยเนาะค่ะว่า ดับ หลักหน่วยบนวันที่1เดือนกุมภาพันธ์68เนาะค่ะ สูตรแรกเนาะค่ะนี่ สูตรแรกดับที่2ค่ะ เอาแอดมินจะไล่ไปที่ละโต0บ่มีเนาะค่ะดับเริ่มดับที่1เลยค่ะ เนี่ยค่ะ1ดับ2สูตรเนาะค่ะนี่1 2ค่ะท่านผู้ชม2กระดับ1 2 2กระดับเนาะค่ะ3ละค่ะท่านผู้ชมนี่3ดับสูตรหนึ่งเนาะค่ะ4บ่มีค่ะ5 5ดับ1สูตรค่ะ5แล้วก็6ค่ะท่านผู้ชมนี่6 7 7มีดับอยู่1สูตรเนาะค่ะ7 8คือดับหลายสูตรค่ะท่านผู้ชมนี่1 2ดับที่8เนาะค่ะ1 2 3 5 6 7 8แล้วก็9ค่ะท่านผู้ชม1 2 3 4แม่9ดับ4สูตรคงจะบ่มา <laughs> หลักหน่วยคงจะบ่มาเก้าอีกเนาะค่ะท่านผู้ชม เอา ดับทั้งหมดเนาะค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ดับ8โตเนาะค่ะเหลือจากดับเนาะค่ะเอา เหลือจากดับ 0 กับ 4 ค่ะท่านผู้ชม 0 กับ 4 ฉะนั้นเลขดับเนาะค่ะ แอดมินจะให้ที่ x x 0 x x 4 เนาะค่ะ เอาสูตรดับค่ะท่านผู้ชม วันที่ 1 กุมภาพันธ์เนาะค่ะ เอาค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ นี่เป็น 17 มกราคมเด้อค่ะนี่ท่านผู้ชม แอดมินให้คำนวณจาก 3 สูตรเนาะค่ะนี่ สูตรนี้ไปบ่ถึงค่ะ 6 7 8 เนาะค่ะ ชนที่ 6 กับ 7 7 ไปอยู่หลัก 10 กับหลักร้อยค่ะท่านผู้ชมเนี่ยเลข 7 ก็เสียดายเนาะค่ะ สูตรไปสูตรหลักหน่วยค่ะ แต่ว่าไปอยู่สูตรคู่คี่กับผิดเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา นี่เป็นสูตร 2 ตัว 2 ตัวล่างเนาะค่ะท่านผู้ชมคำนวณได้ 7 6 ค่ะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเนาะค่ะแอดมินก็เลยขึ้นหัวให้เป็น 7 9 นี่ ถ้าเป็นเลขล่างแต่ว่าไปออกบนค่ะท่านผู้ชมกะบ่แน่เนาะค่ะ เพราะว่าสูตรคำนวณบนลงล่างล่างขึ้นบนกะของแอดมินก็หลายรอบแล้วค่ะสำหรับคู่คี่หลักหน่วยเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าผิดค่ะได้เลขคู่เนาะค่ะ แต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรระยะยาวแล้วเด้ค่ะเนี่ยที่แอดมินลงมา 16 เดือน 10 เป็นงวดแรกเนาะค่ะท่านผู้ชมนี่มีผิดงวดเดียวออก 221 เนาะค่ะเราเพิ่นก็เดินต่อมาเพิ่งจะมาผิดงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมเป็นงวดที่ 2 เนาะค่ะ 15 งวดค่ะกะตามต่อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นผิดแล้วเพิ่นกลับมาต่อเด้นี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ 221 เพิ่นก็เดินยาวมาเนาะค่ะถูกมางวดนี้ได้เลขคู่ค่ะท่านผู้ชม ซึ่งสูตรนี้เนาะค่ะ เป็นสูตรคู่คี่อีกสูตรหนึ่งเนาะค่ะแอดมินก็คำนวณไว้แต่โดนแล้วล่ะค่ะแต่ว่าแอดมินก็เปรียบเทียบกันกับสูตรนี้เนาะค่ะงวดนี้ได้เลขคู่คือกันเนาะค่ะแอดมินก็มั่นใจเลยค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าสูตรชนกันเนาะค่ะนี่ ตัวหนังสือเป็นปากกาเนาะค่ะท่านผู้ชม กะ18งวดค่ะท่านผู้ชม ผิดแค่4งวดเนาะค่ะก็ถือว่าเดินดีค่ะ นี่ เดินมาตั้งแต่116ค่ะท่านผู้ชมถูกมาตั้งแต่116นะคะเป็นงวดแรกค่ะ ผิด593กับ503ค่ะ นอกนั้นก็เดินมา จะมาผิดอยู่2งวดค่ะท่านผู้ชมแอดมินก็คำนวณไว้ตลอดเนาะค่ะ นี่ถูกค่ะท่านผู้ชม คำนวณได้082ผลรางวัลออก662ก็ถูกค่ะ คำนวณได้315ออก665คำนวณได้082ออก962คำนวณออกได้426ออก044เนาะค่ะ คำนวณได้759ออก221อันนี้เป็นสูตรคู่คี่เนาะค่ะเลขจะบ่มางวดนี้เนาะค่ะก็ เป็นสูตรคู่คี่ก็ถือว่าถูกเนาะค่ะ แต่ว่าตัวเลขผิดค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เนาะค่ะได้860ก็ผิดค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เดินมาต่อมาเนาะค่ะ315ค่ะ กับมีถูกมีผิดค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ค่ะได้204มา2หลักร้อยมา0หลัก10เนาะค่ะนี่ แต่ว่า เป็นสูตรคู่คี่แอดมินก็ถือว่าผิดค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเพิ่นมาฮอด2โตเด้อค่ะงวดนี้เนาะค่ะ สำหรับงวดที่ผ่านมากะคำนวณได้579ค่ะ ผลรางวัลออก779ก็ถูกเพิ่นก็เดินมาเนาะค่ะ งวดนี้เนาะค่ะคำนวณได้082เอาแอดมินจะลงงวดแรกวันที่1กุมภาพันธ์68ว่าสูตรเพิ่นจะเดินต่อบ่ ถ้าสูตรเพิ่นเดินต่อเนาะค่ะท่านผู้ชม เหลือจากดับชนที่0เนาะค่ะนี่ เหลือจากดับชนที่0เนี่ยชนกันเนาะค่ะ ถ้ามาชนกันสูตรนี้ค่ะ จากสูตรค่ะท่านผู้ชมสูตรละยาวๆแอดมินก็ยังจะคงไว้คือเก่าเนาะค่ะ3สูตร ตัดด้วยคู่คี่ค่ะ3สูตรชนกันเนาะค่ะ5กับ6สูตรนี้ก็5กับ6เนาะค่ะสูตรนี้ก็5กับ6แอดมินก็เลย เน้นจากสูตร เด่นที่5เด่นที่6เนาะค่ะแล้วก็สูตรจากสูตรดับค่ะแต่ว่าดับชนเด่นแอดมินก็เลยเอาไว้เนาะค่ะ ฉะนั้นเนาะค่ะ เหลือจากดับ0กับ4ฉะนั้น สูตรหลักหน่วยงวดนี้แอดมินจะให้5 6 0 4 4หางค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเดี๋ยวค่อยตัดอีกเทื่อนึงเนาะค่ะสำหรับ เด่นงวดนี้ให้ไปก่อนเนาะค่ะหลักหน่วย ค่ะ ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน มีกิจการงานเจริญรุ่งเรือง โชคดีมีโชค สุขภาพแข็งแรง บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง จนกว่าสิพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ